มันไกลขึ้นใช่ไหมนะ ตายหาแล้ว อย่างน้อยต้นต้นไม้ต้นหนึ่งก็ยังคุ้มมาวะ ทำไมมันมืด ฮะ ฉันเห็นกันแล้ว เข้ามา เข้ามา แม่งเอ้ย เดเร็ก นายเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อวะ เดเร็ก อืม มันกำลังจะมืด ไปเราเดเร็ก มาเร็วเข้าเดเร็ก มันมาแล้ว อืม เอาสิวะ มึงกับกูอะ ตายห่าแล้วเดเร็ก มันไปไหนละ มันไปไหนละ เฮ้ยเจ้าอุ้ยเหี้ยเฮ้ยอ้ออ้อเอ้า แพ้ ไอ้เหี้ยละ ไปนู่นเลย อืมไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องฆ่าไอ้สัตว์แพ้กูก็ไปนู่นแล้ว ชิบหายหลง โอ๊ย อืม แล้วเขาเดเร็ก ไม่มีเวลาแล้ว มันมาแล้วเดเร็ก มันมาแล้ว โอเค มันพลาด ไม่นะเดเร็ก นายต้องทำได้สิ มันอยู่ไหน อ้อเดเร็ก ไม่อ้อ ไม่นะ ขากู เหี้ย ขึ้นแพ้ได้ก่อนตอนนี้ มันมืดมาก มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย กูแต่กูเห็นหน้ามันละ มาดิสัตว์ โอ้ย ตายห่าแน่กู มึงกับกูเดเร็ก ตายแน่ โอ้ย ถ้าเล่นในโหมด normal กูตายไปนานแล้วเนี่ย โชคดีจังที่เล่นโหมด easy ฝากไว้ก่อนเถอะ ทีใครทีมันใช่ไหม อืม ทีใครทีมัน ไอ้เวรตะไล แม่งเฮ้ย เอาเชี่ยติด โอ้ ทีใครทีมันนะ อืม เดี๋ยวมึงเจอกูทีใครทีมันเดี๋ยวมึงเจอกู มันมีไฟไหมวะ มืดจังเลย นี่อะไรเนี่ยหม้อทอดและน้ำมัน นี่ไง lantern ขาด scrap สุดยอดเลย แสงจันทร์ ไฟมันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย ซ่อม ซ่อมให้หมด ตรงไหนสึกหรอ ซ่อมให้หมด โอ้ย เด็กๆเอ้ย บ้าจริงๆเลย แม่งเอ้ยหมดอีก แล้วแถวนี้เขาไม่มีเออไอ้นี่เลยไงวะ เฮ้ย ข้างหน้าก็เกาะอีกแล้ว ตรงไปเลย จะแพ้คู่ใจ เอาไงดีวะ เจ้าฉลามนั่น ชึบ ไอ้ชึบไม่งเฮ้ย ไอ้ โอ้ คลาดกันหน่อยเดียว หากันหนึ่งเซน เข้ามาสิ มาเลยแม่งเอ้ยคลาดกันอีกแล้ว โอ้ย แม่งตามมาตอดขากูได้ ดูซินิ้วตีนครบไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ย ชิบหายแล้วมันเอานิ้วตีนกูไปหมดเลย ขวาหน่อยลูก โอ้สู้กับตอนกลางคืนไม่ work ว่ะ แต่เราไม่มีใบปาล์มแล้ว โอ้ shit แล้ว โอเคข้างหน้าต้นไม้น่าจะเยอะอยู่ เราน่าจะได้ใบปาล์มแล้วก็ทำหอกใหม่ ส่วนตัวอยากได้อาวุธที่มันดีกว่านี้นะแบบฟันฉับเดียวหัวขาดเลย แทงไปแทงมาแม่งแลกกันเกินว่ะ กูไม่ไหว เดเร็กไม่เก่งขนาดนั้น เอ้ยจุ๊บแม่งเอ้ยไม่โดนอีก ตอนกลางคืนแม่งมองยากจังวะ ไม่ได้หมายถึงเดเร็กนะหมายถึงกูมองยากจัง โอเค น่าจะได้อยู่นะ จังหวะหนึ่งสองสามนี่แหละ นี่แหละหอกพังอ่ะนี่แหละ ฮึบ ฮึบโอเคโอ้ยเกือบแน่เลยเมื่อกี้ เกือบแล้วตะตุ่มกู เราทวนกระแสน้ำมาปะวะมันแปลกๆวะ ใช่ไหม ชิบหายแล้วกูยิ่ง ลงที่ลงทางไปด้วย นั่นไงกูว่าแล้วเราทวนกระแสน้ำมาจริงด้วย งั้นก่อนนี้ช่างหัวแม่งช้าแล้วเกินไป ว่าแม่งมาเดินทางช้าเหลือเกินวะ ช่างหัวเกาะมันนะฮะเสียเวลาเกิน นี่อย่างนั้น เราก็ได้หีบนี่นะ เออตะขอตะขอเดี๋ยวนะ ฮึบ มา ยอดเยี่ยม หอกหอกต้องทำหอก เอาไม่พออีกเว้ยเลย เจ้าฉลามใจเย็นนะลูก ขอให้กูทำหอกได้อันก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ ใส่เชือกแล้วนะโอเค ตกลงกูเดินทางถูกไหมเนี่ย แม่ง แค่ทางน้ำคลื่นลมโง่ๆเนี่ยกูก็หลงแล้วเนี่ย อืม เรียบร้อย เอาหอกมา โอเค ฮึบ อุ๊ยทางนู้น เศษขยะเพียบเลย เฮ้ย โอ้โห อันนั้นของดี ของเด็ดจากท้องทะเล อือหือ แม่นมันจับวาง ฮ่า รุ่งอรุณของวันใหม่ แล้วก็ น่าจะมีรังเพียบเลยตรงนั้นใช่ไหม กูเห็นมึงละ คิดตั้งนานแม่งหายไปไหน เยี่ยมเลย รู้ทันรู้ทันเด้เด้เด้ไอ้เหี้ยนี่รู้มากไอ้สัตว์ โอ้โอเค ถึงไหมน่ะ เฮ้ยโอ้โหติดเอ้ยจับ เชี่ยละอุ้ย เฉียวกันนิดเดียว ไม่ ไม่ เวนเอ้ยออกไปออกไป ออกไปไอ้ห่าเอ้ยมันเอาเชี่ยนั่นกูไปแล้ว เวนเอ้ย อันนั้นต้องถึงถ้าไม่ถึง ก็คือไม่ถึงอะ เฮ้ยเอาไงดีวะ ไม้พายไม้พายไม้พายยังด่วนไม้พายยังด่วนเลย ไปเร็ว ฮึบ เราต้องเอาไอ้ที่ดักขยะคืนมา อุ๊ย โอ้โหติดรวดเลย แล้วก็เอ่อที่ดักขยะ เราจะใช้แปดเลยเหรอ แพงว่ะ แพงโคตร เอาไฟมาก่อนแล้วกัน เอาตายหาแล้วเอ่อ lantern เอา lantern มา โอเค วางใกล้ๆกันอ่าเยี่ยม เกาะ ยอดเลย ถ้าเราฝากแพไว้บนเกาะนั้นได้เราน่าจะฆ่าฉลามได้ ฮึบ โดดดักไม่ได้เว้ย ฮึบ ไงดีวะ ทำไมคลื่นลมมันแปลกๆ อ้าวตายห่าแล้วกู แน่ เฮ้ยจะอืมรู้ทันรู้ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เข้ามาไอ้สัตว์ นี่เพื่อ ที่ดักขยะกู ฮึบ ฮึบ อืม โอเค คุ้มไหม นิดนึง จากนั้น ตรงไปเลย อืม จูกหลบ มันเก่ง มันคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อฉลาดเลยโอ๊ย แม่งแดกหูไปข้างอะ เฉย ไม่ไปวะ ขอหน่อยเถอะวะแล้วก็ ขอใบปาล์มขออะไรหน่อย ขอร้องด้วย โอเค เอาละ ขอร้องเกยหินตรงนั้น นิดเดียว โอเค เอาละน่าจะโอเคอยู่ใช่ไหม เยี่ยม ถือว่าแจ่มมาก ไป ฮึบ ฮึบอืม ไหนดิ เดี๋ยวนะ วนกลับมาทำหาอะไรล่ะเด็กๆเออมึงขึ้นทางนี้ได้ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิวะ โอ้ สมองมึงมีไว้ให้หัวเต็มจริงๆว่ะ พยายามเข้าเดเรก เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อไอ้เหี้ยนั้นให้ให้ตาย ห่านไป อืม โอเค ฮึบ ชิบหายแล้ว โอ้ย อือหือขาพลิกนิดนึง เอาวะ ผมว่าตรงนี้ผมน่าจะฆ่าฉลามได้นะ ถ้ามันไม่ไปดัก ถ้ามันไม่มาจากทางข้างหลังอะ อยู่ไหนละ <laughs> แก้เขินหน่อย โดดตกมาเมื่อกี้แก้เขินหน่อยฆ่าฉลามแล้วกัน ฮึบ ไปไหนแล้ววะ ของแงะหน่อย ฮึบ นึกว่าใช่ ที่แท้ไม่ใช่ อืม หึ แพเราก็อยู่นี่นี่วะฉลามไปไหนแล้ววะ โอเค น่าจะหมดละไม่มีอะไรต้องทำละ เฮ้ยอะไรอะหอยเหรอ เฮ้ยกด E เก็บได้เลยเหรอ เอ๊ะมันไปไหนวะฉลามนะแปลกจังเลย ผมคิดว่าเป็นที่ที่มันเสียเปรียบแน่เลยมันเลยหายไปเนี่ย ฉลาดจริงๆฉลาดเกินด้วย โอเคฮึบ เอ๊ะมันไปไหนวะ ไม่ได้คิดถึงนะแต่ ควรจะฆ่ามันนะ ฆ่าสัตว์เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อืมแต่เพราะไอ้เหี้ยนั่น มันเกะกะเหลือเกิน ทิ้งขยะลงทะเลก็ไม่ดีเหมือนกัน เฮ้ย research ได้ เสียงเหี้ยอะไรวะ ไป ข้างหน้ามีรังสองอัน เอ่อ กล่อง โอเคเอา แหม่เฮ้ยที่ว่างอยู่โอเค พื้นที่ใช้สอยน้อยน้อง โอเค เฮ้ยขาพลาสติกเว้ย มา เจ้าสองรังตรงนั้นน่ะ ช่วยกูทีเถอะโอ้โห เว้ย โอเค อืมโผล่มามึงก็อุ้ยแผลเต็มตัวเลยโดนอะไรมาเลย อืม อืมแล้วก็ซ่อม อืม สเต็ปนี่มันดีจริงๆเปลืองไม้ชิบหายแต่ว่า ก็ดีกว่าแผลกูแตกแล้ววะ มา เราหมุน สวนทางลม เพื่อที่เราจะ ลงไปสังหารโหดมัน เข้ามา เจ้าฉลาม อืม สักทีเถอะไอ้สัตว์ ใกล้แล้ว ใกล้จะบ้าแล้วกูเนี่ย เข้ามา สามสองหนึ่ง ไม่แดกหรอกเวน สามสองหนึ่งเรียบร้อย โอเค สามสองหนึ่งเรียบร้อยอุ้ยโอ้เราฆ่าได้ละ เนื้อมาเนื้อมาเนื้อมาแล้วก็เนื้อ หัวด้วย ฮะ เป็นไงล่ะเดเร็ก ฉลามผู้พิชิตฉลาม โอเคไป ไปกันต่อ ฮึ อ้า รางวัลแห่งชัยชนะ อนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะ อะไรสักอย่างอะที่มันชูว่ากูเก่งกว่าฉลามแล้วกูฆ่าแม่งได้แค่นั้นอะ ย่างเนื้อกินเลย สุดยอด หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกนะ หมายถึงฉลามทุกตัวเลยอะ แต่เชื่อเถอะ ความแค้นอะ ไฟแค้นมันรุนแรงแล้วเกิน สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีตัวมาล้างแค้นเราเพื่อให้ไอตัวเฮี้ยนี่ที่เราฆ่าไป เนื้อฉลาม research ได้ปะวะ ถ้าได้ก็โคตรดี ดีก็เฮี้ยแล้วว่าทำอะไรวะ อืม รังผึ้งเหรอ เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีรังผึ้งด้วย เฮ้ย อืม อืมทางขวามีเกาะ มันฝรั่งนี่กรอบจังเลย ทางขวามีเกาะไปทางขวาก่อน ล้างเฮี้ยนั่นช่างแม่ง กูจะหมุนตามทำไมวะ ทางนู้นไป What ปลากระเบนเหรอเฮ้ย เจ๋งจัง เดี๋ยวนะขอนี้หน่อย เราจะทำเตียงก่อน เอาเฮ้ย หลงก็เลิงในชัยชนะมากไปสินะ เดเร็กให้มันร้ายกาจจริงๆ ไปซะ เฮ้ยเราล่าปลากระเบนได้ปะ พูดตรงว่าเพิ่งเคยเห็นปลากระเบนในเกมนี้เนี่ย เกาะใหญ่ด้วย เอ่อ โอเคเราก็ทำเตียงมา ใช้พลาสติก อะไรก็จะใช้พลาสติก พลาสติกอีกแล้ว พลาสติกทุกที่เลย พลาสติกตลอดเลย อยากล่าปลากระเบนนะแต่กลัวตายแล้วไม่มีจุด save อะ พวกนั้นก็อยู่ไกลด้วยอยากขึ้นเกาะมากกว่า ไปซะ ฮึม น่าจะมีประโยชน์มากกว่าใหญ่นะจริงๆ โอเค เฮ้ย ญาติมันมาแล้ว รวดเร็วจังเลย <laughs> ล้างแค้นแบบ ล้างแค้นแบบรวดเร็วเลย ข่าวส่งไว มันตายปุ๊บรู้ปั๊บอะ กลิ่นเลือดในฉลามมันแรงไง มันมีฉลามตัวหนึ่งตาย ตัวอื่นก็จะมา เพื่อล้างแค้น ร้อนเฮียอะไรในเหล็กไอ้สัตว์ อยู่บนเกาะเอ้ยอยู่บนแพมแล้วเมามาก โอเค เกิดตรงนี้นิดนึง เอาละแล้วก็ หมุนกลับไปกลับด้านโอเค ฮึบ น่าจะช้าลงหน่อยนะ จะมีเวลาให้เราตัดไม้ แต่มืดและอันตรายว่ะ มันก็อันตรายตลอดแหละ เอ้าอย่าว่าวสิ แพกูจะไปนู่นละ โอเค โอเค คืออะไรวะเนี่ย ทางขึ้นไปอ่ะฮึบ โอเค หมดละ ฮึบ ฮึบ ขี้เกียจตัดไม้แล้ววะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหม อุ้ยเกมแคลชนิดนึง ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้เหรอ ชิบหายเอ้ย แพ้กูอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเค ตัดไม้ดีอีกสักหน่อยหนึ่ง ฮึบ แล้วมันก็ได้ไปปาล์มด้วยนะมันก็คุ้มอยู่เฮ้ยเกมแคลชจังเลย แพ้ เฮ้ยชุบอ้าโอ้โห มันอยู่ตรงนั้น ญาติของมัน มันตามมาเพื่อล้างแค้น ไฟแค้นมันร้อนแรงไม่โดนด้วย โอเคไฟแค้นมันร้อนแรง โอ้ ไม่มีพลาสติก กูยังขาดพลาสติกอยู่ ฮะข้างหน้านั่น ไปเลย ตรงไป แกมาเพื่อล้างแค้นใช่ไหม ดูนี่ มันก็อยู่บนอันที่อยู่บนหน้ากูก็ได้ ญาติพี่น้องมึงโดนกูจ้วงไปแล้วตัวหนึ่ง มึงคือรายต่อไปไอ้โง่เอ้ย กูเปล่าวะที่โง่ไปท้ามันเนี่ย ถ้ากูตายเพราะมันขึ้นมาทำไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าฉลามตัวมาใหม่มันยังเก่งกว่าตัวเก่าไหมนะแต่ น่าจะเท่ากันมั้ง เพราะมันก็โกงไปป่ะ ฉลามเหมือนกัน แต่ยิ่งตัวใหม่มามันก็ยิ่งเก่งขึ้นเงี้ย โอเค โอ้ บอกตามตรงเราไม่เน้นเอาเนื้อเรื่องนะเราเน้นเอาสนุกของตัวเองนะเบื่อตอนไหนก็คือเบื่อนะ เออบอกไว้ก่อน